เว้นวันเดียวเนี่ยได้หลายได้มาเรียนได้อีกตะกร้าหนึ่งเดี๋ยวไปดูในตะกร้าได้ เดี๋ยวมาเอาต้นนี้ก่อน เอาต้นนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเทเดี๋ยวไปดูในตะกร้านะ เว้นวันเดียวนะได้เยอะ สุกเต็มต้นเลยขึ้นมาแล้ว2 ต้น3 ต้นนะ ตั้งแต่เมื่อเช้ามาตั้งแต่7 โมงอ่ะทุกคน ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาต้นนี้ให้เสร็จแล้วไปเอาต้นอื่น เก็บคนเดียววันนี้ แล้วไม่กี่ลูกก็เสร็จแล้วต้นนี้ขึ้นต้นมาแล้ว ทุกคนเก็บคนเดียวเนี่ย คนเดียวเนี่ย เก็บตั้งแต่7 โมงอะทุกคน เนี่ย อยู่วันที่2วันนี้เต็มตะกร้า วันนี้ได้เยอะกว่าเก่า เว้นวันเดียวเนี่ย เว้นวันเดียว ตะกร้าครึ่งละ หิวน้ำกินน้ำพักกินน้ำพักยกก่อน อุ้ย เดี๋ยวไปต่อต้นอื่น เหลืออยู่3 1 2 3 2 3 ต้น เดี๋ยวดูต้นตรงนี้อีกต้นหนึ่ง และต้นข้างนอกตรงสวนทุเรียนอีก ต้นหนึ่ง ก็เสร็จแล้ว